สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรถไถดีเซลมิตซูบิชิสิบหกแรงครับ พร้อมหางตัดหญ้าของใหม่ครับอ้าวเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูครับ ครับหางลง ขึ้น ลง ขึ้น นี่ครับรถพร้อมใช้งานครับคันนี้ ตัดหญ้ากระจุยครับ หญ้าหนาหญ้าบางสามารถตัดได้หมดครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ตัวนี้เป็นดีเซลสามสูบครับ เก่าญี่ปุ่นสภาพสวยเลยดีเซลสามสูบพร้อมใช้งาน ตัวนี้ใช้งานมาแล้วหกร้อยหกสิบสี่ชั่วโมงครับนี่ครับหกร้อยหกสิบสี่ชั่วโมง รถเดิมครับสภาพยางก็ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับสภาพยางสวยครับ หางตัดหญ้าเป็นของใหม่ครับตัวนี้ ใครสนใจครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สามครับ แป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ มีกระจกมองข้างด้วย ขอบคุณมากครับ